ใช่ไหม ถ้าเรานึกท่าไม่ออกไม่เป็นไรนะเอาท่าสไตล์เราได้เลย สไตล์เราได้เลยเราสามารถสร้างแบบมีมใหม่มิติใหม่กันได้เลย
โอ้โหตอนแรกน่าเป็นพิธี
เพลงอะไรนะ อันนี้คือเมื่อกี้เพลงอะไรเนาะ
ได้ไหมเมื่อกี้ประมาณจังหวะประมาณเมื่อกี้ถ้าสมมติเอาแค่จังหวะได้ไหม
สามชา
อ๋อ
เป็นแบบสามช่าหน่อย
นะอ่าเดี๋ยว
ลองไหม
เดี๋ยวพี่เต้นตาม
เออ
แต่ลองไงนะเต้นเต้น
อ่ะขออีกทีนึงครับขออีกทีนึง เป็นจังหวะแบบมันๆหน่อยอ่ะไหนเราลองดีไซน์ท่าได้นะระหว่างนี้ เออได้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  น่ารักน่ารักนิดนึง เออ โอเค พร้อมแล้วแหละขออนุญาตเก็บไมค์ก่อนเลยมาจะได้เต้นกันคล่อง พร้อมไหมพร้อมนะ น้องวิลเลียมน้องเอสพร้อมแล้วเสียงดังๆให้กับน้องวิลเลียมน้องเอสหน่อยครับ ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา ท่าเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้ ท่าเมื่อกี้ไปไหนหมดเออ เอ้ยขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงจังหวะเมื่อกี้มันขาดตอนเอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังดีเลยเริ่มมาแล้ววุ้นเริ่มมา <laughs> น้องบอกอะไรครับเนี่ยพี่อ่ะถ้าพร้อมแล้วเสียงดังๆให้กับ WilliamEst อีกครั้งนึงครับ ดนตรีมา เออ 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 เสียงดังๆให้กับ WilliamEst ด้วยครับ น่ารักมากน่ารักมากอันนี้อ่ะของน้องวิลเลียมครับและของน้องเอสอ่ะ เป็นไงบ้างครับเล่นเกมกับเราในวันนี้คำต้องห้าม
โอ้ย โอ้ยดอก
เขาต้องห้ามเขาต้องห้ามไม่ชอบมากเลยครับ
ใช่ไหม
แต่เพลงอันหลังเนี่ย
<laughs> มันคิดท่าไม่ทัน
ดูไม่ค่อยดูไม่ค่อยใช่ทางเท่าไหร่
ไม่ทันเลย
ไม่เป็นไรแต่ว่าบรรยากาศเมื่อกี้น่ารักมาก
ตอนรับสงกรานต์
ตอนรับสงกรานต์ช่วงนี้
อ๋อต้องรับสงกรานต์ได้ครับ
อ่ะก่อนจะจากกันไปให้ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เรามีอะไรให้ติดตามบ้างของน้องทั้งสองคน
ก็ตอนนี้ก็ฝากสำหรับเอ่อตอนนี้ Tempo จบแล้วนะครับก็สามารถดู
ครับผม
rerun ได้นะครับที่ Netflix นะครับผมก็ดูได้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สิบสามครับก็สามารถดูได้เลยเพราะว่าสำหรับบางคนที่ชอบดูตั้งแต่แบบจนจบไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาดูทีหลังก็ตอนนี้ก็สามารถดูได้แล้วนะครับ
ครับ ก็ฝากซีรีส์เหมือนกันครับผม Tempo Father Killer Me นะครับ on Netflix นะครับผม แล้วก็ฝากเพลงทุกเพลงของ Tempo นะครับ โอ เอส ที นะครับผม แล้วก็ฝาก แอล แอล ครับ แล้วก็ฝากงานที่ upcoming ในอนาคตของพวกเราทั้งสองคนด้วยครับ
ไปติดตามกันได้นะครับผลงานในอนาคตของน้องรวมถึงผลงานที่เกิดขึ้นไปแล้วก็ไปดูย้อนหลังกันได้ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่า